Baby Bedtime Story นิทานเรื่องของมือสองอาถรรพ์ ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ใกล้ๆ มีตลาดเก่า ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนในละแวกนั้นว่าเต็มไปด้วยของมือสองราคาถูก แต่หลายชิ้นก็ดูเก่าแก่จนเหมือนมีประวัติเรื่องราวที่ลึกลับ วันหนึ่ง มานพ ชายหนุ่มผู้ชื่นชอบการสะสมของเก่า เดินทางไปยังตลาดแห่งนี้ตามปกติ เฮ้นบ วันนี้อยากได้อะไรล่ะ ลุงเฮง เจ้าของร้านขายของเก่าประจำตลาด เอ่ยทักด้วยรอยยิ้ม ยังไม่รู้เลยครับลุง แต่วันนี้รู้สึกเหมือนอยากหาอะไรพิเศษสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไร มานพตอบพลางเดินดูของเก่า ในมุมลึกของร้าน มานพสะดุดตากับตู้ใบไม้ใบหนึ่ง ตู้ใบนี้มีขนาดกลาง ไม่ใหญ่มาก แต่โดดเด่นด้วยลวดลายแกะสลักที่ดูเหมือนมันมีชีวิตชีวา ลายต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสวยงาม และสัตว์ป่านานาชนิดที่เหมือนกำลังเคลื่อนไหว ลวดลายเหล่านี้ช่างงดงาม จนมานพอดใจไม่ไหว ลุงเฮง ตู้ใบนี้ขายเท่าไหร่ล่ะ มานพถามพลางใช้นิ้วลูบลายแกะสลัก ลุงเฮงเงยหน้ามองตู้ก่อนจะถอนหายใจยาว ฮ่า นั่นเหรอ ตู้ใบนี้มีคนเอามาขายมาหลายปีก่อน ราคาก็ไม่แพงหรอกนะ แต่ลุงต้องเตือนก่อนว่ามันไม่ใช่ตู้ธรรมดาหรอกนะ คนที่เคยซื้อไปต่างก็เอามาคืน เพราะว่ามีเหตุแปลกๆที่เขาเจอกันน่ะ เหตุแปลกๆ ลุงหมายความว่ายังไงหรอครับ มานพถามด้วยความสงสัย ลุงเฮงลดเสียงลงราวกับกลัวว่าจะมีใครได้ยิน เขาว่ากันว่าตู้ใบนี้มีคำสาปหรือไม่ก็มีวิญญาณสิงอยู่ คนที่เคยใช้มันบอกว่าเคยได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในตอนกลางคืน ของในตู้อาจหายไป หรือว่าย้ายตำแหน่งเอง และบางคนก็ถึงขั้นกับฝันร้ายกันเลยล่ะ มานพหัวเราะเบาๆ ลุง เรื่องแบบนี้มันก็แค่เรื่องเล่าเท่านั้นแหละ เอาไว้หลอกคนให้กลัว ตู้ใบแค่นี้จะทำอะไรได้ เอ็งจะคิดอย่างนั้นก็ตามใจเอ็ง แต่ถ้าเอ็งจะซื้อไป ลุงก็จะขายให้ในราคาที่ถูกที่สุด เพราะลุงเองก็อยากจะให้มันไปให้พ้นๆมือเสียที มานพไม่ลังเล เขาจ่ายเงินและขนตู้ไม้กลับบ้านทันที ขณะขับรถกลับบ้าน เขายังอดมองลวดลายแกะสลักที่งดงามไม่ได้ แต่ลึกๆ เขาก็รู้สึกเหมือนมีดวงตาคู่หนึ่งที่มองเขากลับมา เมื่อกลับถึงบ้าน มานพวางตู้ไว้ในห้องนั่งเล่น เขาจัดการเช็ดฝุ่นและสำรวจภายใน พบว่าลิ้นชักยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดูเหมือนคนเก่าใช้มันอย่างดีเลยนะเนี่ย มานพพูดกับตัวเองก่อนจะนั่งลงดื่มกาแฟเพื่อพักผ่อน ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่าน แม้ว่าหน้าต่างจะปิดอยู่ เสียงกระดิ่งลมซึ่งแขวนอยู่หน้าบ้านก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบา อากาศคงจะเปลี่ยนละมั้ง มานพบอกกับตัวเอง แม้ในใจจะรู้สึกขนลุกเล็กน้อย ในคืนนั้น ขณะที่เขากำลังนอนหลับ เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากห้องนั่งเล่น มานพตื่นขึ้นและนั่งฟังนิ่งๆในความมืด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลม แต่เหมือนเสียงคนพูดคุยกันเบาๆ เขาเดินออกไปดู แต่พบเพียงความเงียบ และตู้ไม้ใบนั้นก็ยังตั้งนิ่งอยู่ที่เดิม ทว่ามันดูจะเย็นกว่าที่ควร หรือว่าข้าจะคิดไปเองนะ มานพพึมพำก่อนจะกลับไปนอนอีกครั้ง แต่ความรู้สึกแปลกๆที่เริ่มต้นจากตู้ใบไม้ใบนี้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เช้าวันรุ่งขึ้น มานพตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการที่มึนหัว เขารู้สึกเหมือนเมื่อคืนไม่ได้นอนหลับสนิท และภาพในฝันที่เลือนลางก็ยังคงติดอยู่ในหัวของเขา เขาเห็นภาพของหญิงสาวในชุดไทยโบราณกำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้าตู้ไม้ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ฝันประหลาด มานพพึมพำกับตัวเองพลางเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เมื่อเขาเปิดตู้ไม้เพื่อเอาของที่เก็บไว้ในนั้น มานพพบว่าของทุกชิ้นถูกย้ายตำแหน่ง เหมือนมีใครไปยุ่งกับของข้างใน เขายืนงงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ตาหมื่น คนเฒ่าคนแก่ที่รู้เรื่องของเก่าในหมู่บ้านฟัง ตาหมื่น ข้าซื้อตู้ไม้มาจากตลาดเก่า มันดูสวยดีมาก แต่ข้ารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้นในบ้านหลังจากที่ได้มันมา มานพพูดพลางยกแก้วน้ำชาให้ตาหมื่น ตาหมื่นเงยหน้าขึ้นมองเขา ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เจ้าไปเอาตู้ไม้นั้นมาทำไมล่ะ มันไม่ใช่ของธรรมดาหรอกนะ มานพขมวดคิ้ว ตาหมายความว่ายังไงกัน ตู้ใบนั้น ข้าเคยได้ยินเรื่องมานานแล้ว ว่ามันเคยเป็นสมบัติของคุณหญิงคนหนึ่ง ชื่อคุณหญิงจำเรียง เธอเคยเป็นผู้ดีในยุคเก่า ที่โดนสามีทำร้ายจนเสียชีวิต เขาว่ากันว่าดวงวิญญาณของเธอยังคงสิงอยู่ในตู้ใบนั้น เพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญบางอย่าง สิ่งสำคัญบางอย่าง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ มานพถามด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความกังวล หากเจ้าฝันถึงนาง หรือได้ยินเสียงจากตู้นั้น นั่นก็หมายความว่านางกำลังพยายามสื่อสารกับเจ้า บางทีนางอาจต้องการความช่วยเหลือ หรือไม่ก็อยากจะเตือนอะไรบางอย่าง ตาหมื่นพูดพลางจิบน้ำชาอย่างใจเย็น มานพนั่งนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วข้าควรจะทำยังไงดีล่ะตา ใจทิ้งตู้ไปเสียเลยก็จะเสียดายเอา มันสวยงามแล้วก็มีค่ามากเลยนะ อย่าเพิ่งทิ้ง แต่เจ้าก็ต้องระวังนะ อย่าเก็บสิ่งใดไว้ในตู้นั้น จนกว่าจะรู้แน่ชัดว่านางต้องการอะไรกันแน่ ถ้าเจ้าฝันถึงนางอีก ก็ให้ถามนางไป หรือว่าจดจำรายละเอียดทุกอย่างในฝันให้ดี ในนั้นอาจจะมีคำตอบอยู่ก็ได้ ในคืนที่สอง มานพฝันอีกครั้ง มันเป็นฝันที่ชัดเจนขึ้น คืนนั้น มานพตั้งใจนั่งสมาธิหน้าตู้ไม้ เขาจุดเทียนและวางดอกไม้ เพื่อแสดงความเคารพ ถ้าท่านต้องการสื่อสารกับข้า ข้ายินดีช่วย แต่โปรดอย่าทำร้ายข้าเลยนะ เขากล่าวเบาๆ หลังจากนั้นเขาก็เข้านอน ทันทีที่หลับไป มานพฝันอีกครั้ง คราวนี้ภาพในฝันชัดเจนขึ้น เขาฝันเห็นหญิงสาวคนเดิม แต่ครั้งนี้เธอพูดกับเขาว่า ช่วยปลดปล่อยข้าที ข้าถูกกักขังไว้ในตู้ใบนี้มานานแสนนานแล้ว สิ่งที่ข้าต้องการถูกซ่อนอยู่ในลิ้นชักล่างสุด มานพสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เขาลุกขึ้นทันที และเดินไปที่ตู้ไม้ เขาพบลิ้นชักเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่อย่างแนบเนียน เขาพยายามดึงออก แต่ดูเหมือนว่ามันจะถูกล็อกด้วยกลไกบางอย่าง ต้องหากุญแจสินะ มานพพึมพำก่อนจะตัดสินใจหากุญแจนั้นให้เจอ หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ มานพเพิ่งตื่นขึ้นมาพร้อมความมุ่งมั่น เขาเริ่มค้นหากุญแจที่อาจไขความลับในลิ้นชักของตู้ใบนี้ได้
มานพเดินทางกลับไปยังตลาดเก่าเพื่อถามลุงเฮง เจ้าของร้านขายของเก่าที่เขาซื้อตู้มา ลุงเฮง ตู้ใบนี้มีกุญแจติดมาด้วยหรือเปล่า มานพถามทันที ลุงเฮงหรี่ตามองตู้ไม้พลางคิด
ข้าไม่ได้เห็นกุญแจเลยนะ แต่ข้าจำได้ว่าคนที่เอาตู้ใบนี้มาขาย เคยพูดถึงกองไม้เล็กๆ ที่เขาพบในตู้ใบนี้ น่าจะเป็นของที่เคยใช้คู่กับมัน
แล้วตอนนี้กล่องนั้นอยู่ที่ไหน ข้าขายมันไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน แต่ข้าจำได้ว่าคนในหมู่บ้านเรานี่แหละที่ซื้อมันไป ลองถามยายคำดูสิ ยายคำน่าจะรู้ มานพรีบตรงไปหายายคำ หญิงชราเจ้าของร้านขายขนม ที่มักรู้เรื่องเล่าขานในหมู่บ้าน ยาย ยายเคยซื้อกล่องใบไม้เล็กๆของลุงเฮงไปใช่หรือเปล่า มานพถาม ยายทองคำเงยหน้ามองด้วยสายตาตื่นตระหนกเล็กน้อย ใช่ แต่กล่องใบนั้นมันไม่ใช่ของธรรมดาหรอกนะ ข้าเคยเปิดดูแล้วพบว่าข้างในมันมีเพียงเศษกระดาษเก่าๆที่เขียนข้อความแปลกๆ ยายยังมีกล่องใบนั้นอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ในห้องเก็บของ แต่เจ้าจะเอาไปทำอะไรหรือ ยายถามด้วยความสงสัย ข้าแค่ต้องการปลดปล่อยคำสาปในตู้ใบนั้น ตู้ที่มีวิญญาณของคุณหญิงจำเรียงที่ยังคงติดอยู่ในนั้น เธอขอให้ข้าช่วย เมื่อได้ยินดังนั้น ยายทองคำก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ และนำกล่องไม้ออกมาให้กับมานพ เมื่อเปิดกล่อง มานพพบกระดาษเก่าแผ่นหนึ่ง บนกระดาษมีข้อความเขียนด้วยลายมือโบราณว่า กุญแจของลิ้นชักถูกซ่อนอยู่ในรูปแกะสลักแห่งความรัก มานพพิจารณาคำใบ้ก่อนจะนึกถึงลวดลายแกะสลักบนตู้ไม้ ลวดลายต้นไม้ และสัตว์ที่ดูเหมือนมีชีวิต หรือว่ากุญแจจะซ่อนอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของลวดลายนี้ มานพกลับบ้านทันทีและเริ่มสำรวจตู้ไม้อย่างละเอียด เขาลูบลวดลายแกะสลักไปทีละจุด จนกระทั่งพบว่าลวดลายรูปนกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้สามารถหมุนได้ เมื่อเขาหมุนรูปนกนั้นออกมา เขาก็พบช่องลับเล็กๆ ที่ซ่อนกุญแจทองเหลืองเล็กๆเอาไว้ นี่ไงกุญแจที่เราต้องการ มานพกล่าวพร้อมกับถอนหายใจด้วยความโล่งอก มานพใช้กุญแจไขลิ้นชักลับ ด้านในมีเพียงกล่องจดหมายเก่าๆ และสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เมื่อเขาเปิดอ่านสมุดบันทึก เขาพบว่าเป็นของคุณหญิงจำเรียง เนื้อหาในบันทึกเปิดเผยความจริงที่น่าหดหู่ สามีของข้าเป็นคนโลภและก็โหดร้าย เขาใช้ข้าเป็นเครื่องมือเพื่อครอบครองสมบัติทั้งหมดในคฤหาสน์แห่งนี้ หลังจากที่ข้ารู้ความจริง เขาก็สังหารข้าและสั่งให้สร้างตู้ไม้ใบนี้ เพื่อกักขังวิญญาณของข้า ข้าขอให้ผู้ที่พบสมุดเล่มนี้ ช่วยนำหลักฐานนี้ไปเปิดเผย เพื่อให้ความยุติธรรมกลับคืนมากับข้าด้วยเถิด มานพตัดสินใจทันทีว่าจะนำบันทึกนี้ไปยังหมู่บ้านใหญ่ที่มีคนรู้เรื่องราวของคฤหาสน์ในอดีต เขาเชื่อว่าการกระทำนี้จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของคุณหญิงจำเรียงลงได้ ระหว่างทาง มานพพบพระธุดงค์รูปหนึ่งที่นั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พระธุดงค์ทักขึ้นทันทีเมื่อมานพเดินเข้าไปใกล้ โยม ดูเหมือนมีบางอย่างที่โยมอยากจะปลดปล่อยออกจากจิตใจของโยมนะ มานพหยุดชะงักก่อนจะเล่าเรื่องตู้ไม้และบันทึกของคุณหญิงจำเรียงให้กับพระธุดงค์ฟัง พระธุดงค์พยักหน้าอย่างช้าๆ ดวงวิญญาณของคุณหญิงยังคงอยู่ เพราะเธอไม่ได้รับความยุติธรรม เธอฝากความหวังไว้ที่เจ้านะ สิ่งที่เจ้ากำลังจะทำเป็นการช่วยเหลือให้คุณหญิงจำเรียงไปสู่สุคติ แต่ข้ากลัวว่าจะทำผิดพลาด หรือบางทีอาจจะนำอันตรายมาสู่ข้า มานพพูดด้วยน้ำเสียงที่ลังเล พระธุดงค์ยิ้มบางๆ อย่ากลัวความจริง สิ่งที่เจ้าทำคือการคืนความยุติธรรม ทุกการกระทำที่เกิดขึ้นจากเจตนาดี จะนำมาซึ่งผลดีเสมอ เมื่อมาถึงหมู่บ้านใหญ่ มานพไปที่วัดประจำหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเจ้าอาวาสฟัง รวมถึงยื่นสมุดบันทึกที่เป็นหลักฐานให้กับเจ้าอาวาสดู เจ้าอาวาสซึ่งรู้จักตระกูลของคุณหญิงจำเรียงในอดีต ยืนยันว่าเนื้อหาในสมุดบันทึกตรงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น คฤหาสน์ของคุณหญิงตอนนี้ถูกทิ้งร้าง แต่ก็ยังมีคนเล่าลือถึงเงาของผู้หญิงที่เดินอยู่ในสวนข้างคฤหาสน์ นั่นอาจจะเป็นวิญญาณของเธอก็เป็นได้ เจ้าอาวาสกล่าว ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าอาวาส มานพและชาวบ้านบางส่วนเดินทางไปยังคฤหาสน์ร้าง พวกเขาทำพิธีอุทิศส่วนกุศลและขอขมา พร้อมกับจุดเทียนเพื่อเชิญวิญญาณของคุณหญิงจำเรียงให้ปลดปล่อยความโกรธแค้น ขณะที่ทำพิธี มานพรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่าน และเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้น ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ ที่นำความจริงนี้ออกมา ข้าสามารถจากไปด้วยความสงบแล้ว เงาของหญิงสาวในชุดไทยโบราณปรากฏขึ้นในแสงเทียน เธอยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนจะค่อยๆจางหายไป หลังพิธีเสร็จสิ้น ตู้ไม้ที่เคยดูเยือกเย็นและน่ากลัว ก็กลับรู้สึกอบอุ่นขึ้น มานพตัดสินใจนำมันกลับไปที่บ้านของเขา แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเพียงของเก่าอีกต่อไป ในคืนหนึ่ง มานพฝันถึงคุณหญิงจำเรียงอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้ร้องไห้เหมือนในฝันครั้งก่อนๆ เธอยืนอยู่ในสวนที่สว่างไสวด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยข้า ตู้ไม้ใบนี้จะไม่เป็นคำสาปอีกต่อไป แต่มันจะเป็นสิ่งที่นำโชคลาภและความสงบสุขมาสู่ท่าน มานพตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกโล่งใจและอบอุ่น เขาเริ่มมองชีวิตด้วยมุมมองใหม่ รู้สึกว่าการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม คือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง หลังจากมานพช่วยปลดปล่อยวิญญาณของคุณหญิงจำเรียง ชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บ้านของเขาอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุข ตู้ไม้ที่เคยเป็นของอาถรรพ์กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความยุติธรรม ในวันหนึ่ง มานพได้รับจดหมายจากชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นทายาทสายตรงของคุณหญิงจำเรียง เขาเขียนมาขอบคุณมานพสำหรับการปลดปล่อยวิญญาณของบรรพบุรุษ และบอกว่าเขาต้องการพบ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต ชายหนุ่มผู้นั้นชื่อว่าคุณชานนท์ปรากฏตัวในวันรุ่งขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มที่อ่อนโยน คุณมานพ ผมต้องขอบคุณคุณจริงๆสำหรับสิ่งที่คุณทำ วิญญาณของคุณหญิงจำเรียงได้รับการปลดปล่อยแล้ว นั่นคือสิ่งที่ครอบครัวเรารอคอยมานานแสนนาน มานพพยักหน้า ผมเพียงทำในสิ่งที่รู้สึกว่าควรจะทำ ตู้ใบนี้เหมือนส่งสัญญาณให้ผมช่วยเหลือเธอ ชานนท์หัวเราะเบาๆ รู้ไหมครับ ตู้ใบนี้มีความหมายกับตระกูลของเรา คุณหญิงจำเรียงออกแบบมันเอง เธอตั้งใจให้มันเป็นสถานที่ซ่อนสมบัติ เพื่อป้องกันมันจากคนที่ไม่หวังดี ชานนท์เล่าว่า คุณหญิงจำเรียงไม่ได้เพียงแต่ซ่อนบันทึกไว้ในลิ้นชักลับ แต่เธอยังมีสมบัติแห่งความทรงจำซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น มานพและชานนท์ช่วยกันตรวจสอบตู้ไม้ พบว่าใต้ฐานของลิ้นชัก มีช่องลับอีกชั้นหนึ่ง เมื่อพวกเขาเปิดออกมา ก็พบกล่องไม้แกะสลักเล็กๆที่ดูละเอียดอ่อน ข้างในกล่องมีเครื่องประดับเก่า หนังสือบันทึกที่เต็มไปด้วยความทรงจำ และจี้ทองคำรูปดอกบัว ชานนท์หยิบจี้ขึ้นมา และพูดด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยอารมณ์ นี่คือเครื่องรางที่คุณหญิงจำเรียงใช้ประจำ มันเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความหวัง เธออาจต้องการให้คนที่พบมันรักษาไว้เพื่อส่งต่อความหมายเหล่านี้ คุณจะเอาตู้ใบนี้กลับไปหรือเปล่า มานพถาม ชานนท์ส่ายหน้า ผมคิดว่ามันควรจะอยู่กับคุณ คุณคือคนที่ช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเธอ และผมเชื่อว่าคุณหญิงจำเรียงคงอยากให้คุณเก็บมันเอาไว้ ถ้าอย่างนั้นผมจะดูแลมันเป็นอย่างดี มานพตอบพร้อมรอยยิ้ม หลังจากวันนั้น มานพนำจี้ดอกบัวที่พบในตู้มาแขวนไว้ในบ้านของเขา เป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำที่ดี และเขายังคงเปิดบ้านเป็นที่สำหรับเล่าเรื่องของตู้ไม้ และบทเรียนที่ได้เรียนรู้ ชาวบ้านต่างพากันมาฟังและซึมซับถึงคุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่น ตู้ไม้ที่เคยอาถรรพ์กลายเป็นตู้แห่งความทรงจำที่นำความสุขและความสงบสุขมาสู่ทุกคนที่ได้พบเห็น มานพเรียนรู้ว่าความเมตตาและการกระทำที่ดีสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่เพียงแค่ของตัวเอง แต่ยังรวมถึงชีวิตของผู้อื่นอีกด้วย
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ